พี่เกียร์เล่นนะครับ นี่ครับไอตัวซอมบี้บ้าบอคอแตกครับตำรวจกลายเป็นซอมบี้บ้าบอคอแตกกลับมาอะไรไม่รู้ครับ ผมขอพูดก่อนนะครับก่อนที่จะจบคลิปผมกลัวแบบว่า มัน ผม เดี๋ยวมันไม่ทันครับผมไม่รู้พี่เกียร์จะตายตอนไหนครับ ก็ถ้าใครบอกว่าคิดว่าเยี่ยมก็กด subscribe กดแชร์ครับ ถ้าใครว่าไม่เยี่ยมก็กดไม่เยี่ยมนะครับ โอเคครับ แล้วไม่ว่ากันครับเราเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันนะครับ พี่เกียวเล่นเก่งนะครับ เป็นแชมเปี้ยนซอฟต์แวร์ระดับปานกลางครับ ถ้าใครอยากให้พี่ไอผมเล่นนะครับพี่ไอผมเล่นทีนึงก็ได้ประมาณ 10,000ครับ 15,000หรือไม่ก็9เราเล่นครับ10,900หมื่นอะไรมั่งครับพี่ไอผมเล่นเก่งครับใครอยากเล่นให้พี่เกียร์เล่นพี่ไอเล่นก็ มาได้เลยครับ พี่ไออยู่ที่ นนทบุรีครับส่วนพี่เกียร์อยู่ที่ ตำบลบางกุศาครับ เจ็บไม่ต้องตายผมขอเถอะ เจ็บนี้ไม่ต้องตาย ผมขอ ตอนนี้ครับ เวลานะครับ เริ่มแบบว่า นานมากครับพี่เกียร์เขาเล่นได้นานมากครับ เขาเก็บเงินไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเขาเล่นนานครับโอเคครับแล้วก็เงินเขาเป็นล้านๆครับ เขาถึง
ไม่ใช่ล้าน
เงินพี่เกียร์เขาเป็นแบบว่าเยอะมากเลยครับ แต่ว่าเยอะเกินผมครับ เราเล่นครับเขาเกินไปแค่ประมาณ หน่วยเดียวครับ เขาเล่นเก่งนะครับ ใครไม่เชื่อครับมาดูครับ มาดูตัวจริงครับอยู่ที่กระบวนการอุตสาหตอนนี้พี่เกียร์วิ่งเร็วมากครับ ยังกระโดดแฟลตเลยครับ วิ่งเร็วขนาดนี้ครับพี่เกียวยังทนไหวครับยังไม่ตายนานมากเลยครับ เฮ้ยครับ ถ้าแบบว่าใครมีเกมอะไรติดขัด มาถามพี่เกียวได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกมไหนที่พี่เกียวไม่รู้ เราจะส่งไปบอกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ว่างเรายังไม่ส่งนะครับถ้าว่างตอนไหนเดี๋ยว อัดคลิปไปส่งบอกเลยครับ นี่ครับเขาเล่นแบบว่า ผมอยากจะฆ่าตัวตายครับ เขาเล่นเก่งมากครับ ขนาดภาคของผมนะครับ แบบว่าภาคของผมนี่ยากมากครับ เขายังเล่นได้ครับ คนดูดีๆนะครับ ผมจะ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ชัดหรือว่าเสียงดังหรืออะไรกันครับ ที่คุณไม่ชอบก็ บอกผมได้ครับ เฟซมาบอกนะครับ เขาชื่ออะไรอะ เฟซของแม่ เฟซมาหาแม่ผมเลยครับ แม่ผมชื่อว่า เฟซแม่ผมชื่อว่านี ชื่อว่า นีน่าครับ เขาไม่ชอบ ถ้าอะไรที่ผู้ชมไม่ชอบครับ แล้วมันมีก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ ตอนนี้พี่เกียร์วิ่งเร็วเกินเดอะแฟลชแล้วครับ เป็นตำรวจ RPG แล้วครับ เนี่ย ถ้าพี่เกียร์เขาแบบว่าเล่นไม่ค่อยโอเค แบบว่าไม่ค่อยโอเค ถ้าผู้คนไม่ชอบก็ แบบว่าอยากจะอ้วกใส่พี่เกียร์ก็เก็บไว้ในใจครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ